อบุเจริญผิดที่นะคะเซลล์มันใหญ่หรือขยายขึ้น มันมีทั้งแบบกระทบร้อนกับกระทบเย็น คนไหนกินอาหารฤทธิ์ร้อนเยอะเกินไปสมมุตินะคะฤทธิ์ร้อนมีอะไรบ้างนมวัวนะคะนมเต้าหู้หวานๆนะคะ อาหารเสริมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปกัดมดลูก พอกัดมดลูกปุ๊บ ร่างกายของเราภายในมันจะสร้างเนื้อเยื่อนะคะ เนื้อเซลล์หรือว่าเนื้องอกอะ มาทับหรือให้มันหนาขึ้นนะคะ ขยายขึ้นเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้ของพวกที่เรากินเข้าไปมันไปกัดมดลูก มันก็จะกลายเป็นเซลล์ใหญ่ๆๆเขาเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญผิดที่มันก็ใหญ่ขึ้น กลายเป็นเนื้องอกที่ใหญ่ขึ้น หรือกินอะไรที่ฤทธิ์เย็นเยอะๆ ที่กระตุ้นฮอร์โมนนะคะ เช่นอะไรบ้าง ถั่วเหลืองนะคะ กระตุ้นฮอร์โมน น้ำมะพร้าว เป็นยาเย็น ทำให้ประจำเดือนไม่มาหยุดไหล ทำให้เลือดก้อนเลือดมันแข็งนะคะ พอก้อนเลือดแข็งแล้วปุ๊บเนี่ย เซลล์พวกนี้ค่ะ มันจะทับถมหรือว่าใหญ่ตัวเป็นก้อนแข็งเหนียวๆขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นเนื้องอกมดลูก ถามว่าจะละลายเนื้องอกทำให้มดลูกมดลูกเราอุ่นเนี่ยยุ้ยแนะนำให้แค่งดของของเผ็ดจัดงดน้ำแข็งนะคะ หรืออะไรที่กระตุ้นฮอร์โมน แล้วก็ทำให้มดลูกอุ่น โดยการที่ไปหาซื้อเมล็ดฟักทองที่สีเขียวๆนะคะ กินวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ เม็ดก็ได้ มันจะทำให้มดลูกอุ่น แต่ถ้ากินแล้วรู้สึกร้อนเกินไป ก็กินเว้นวันหรือสองวันหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ เพื่อปรับสมดุลมดลูกให้มันอุ่น ไม่ให้มันร้อนไป ไม่ให้เย็นไป แล้วก็กินภู่หลานเสริมเข้าไปได้เลย